กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกับบ่าวต่ายคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กำลังสิ โอ้ น้องลิงก็สบายดีป้าลุงทางหลังกล้องอีก เอาใหม่ เอาใหม่
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเอ้ย สิพาไปยามโต่งอีกคือเก่า ไปกับน้องลิง บรรยากาศก็ยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย เป็นครึ้มๆ นี่ บรรยากาศรอบท้องฟ้าก็สิเป็นครึ้มๆ ฝนตกอยู่หว่างเช้าๆ ฝนหากตกเช้าพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องลิงบ่ถ่าเลยเนาะ โอ้ น้องลิงไปเลย ถ่าแน่ ถ่าแน่ โอ้ ย่างไวแท้น้องลิง โอ้โต พี่น้องเอ้ย โอ้ ฝนตกเลยเมื่อคืนนี้พี่น้อง บรรยากาศท้องฟ้าเป็นครึ้มๆ มืดมัวมีแต่หมอก มืดมัวมีแต่หมอกพี่น้องเอ้ย ครึ้ม โอ้ มื้อนี้เฮาก็สิยามแต่ของเฮาใส่ของพ่อน้องบิว เฮาก็สิบ่ได้ยามมันพี่น้อง ให้เพิ่นยาม ให้เพิ่นยามมาเอง โอ้ น้องลิงยืนถ่านะพี่น้อง เป็นได้น้องลิง ช่วยสิถืกอยู่บ่ หึ ຢ່າເພີ່ມ ຢ່າເພີ່ມ. ນ້ຳບໍ່ໄດ້ຮົ່ວບໍ່? ລຸ້ນນຳກັນເລີຍພີ່น้องเอ้ย ว่าสิหมานหรือบ่หมาน มาจับกล้องพี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้องลิงเพิ่นก็อยากยาม จับกล้องให้อ้ายก็ได้ อ้ายสิยามมา สบายดีพี่น้อง วันนี้ยามโต่งเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ลุ้นมาชมนำกันพี่น้องว่าสิหมานหรือบ่หมาน บ่าวต่ายกับน้องลิง เอาขี้เหงื่อมันออกก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ คือเห็นขาวๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> แต่สิหมานบ่หมานพี่น้องเอ้ย กล้องคือเก่า อย่ามา อย่ามาน้องลิง ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เอ้า แล้วมัดอะไรอยู่ สิหมานบ่หมานลุ้นกันเลยพี่น้อง นี่ โอเค นี่พี่น้อง นี่ หมานอยู่เด้อพี่น้อง กุ้งพี่น้องเอ้ย นี่ เฮายามแล้วเฮาก็สิใส่ปลาไว้คือเก่าพี่น้องเอ้ย เผื่อตอนแลงน้องลิงสิได้มายาม นี่ นี่ใส่ปลาไว้เป็นที่เรียบร้อย ไป ไปยามหลังต่อ ไปยามอีกหลังที่สองพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันว่าสิหมานหรือบ่หมาน โอ้ หลังนี่บ่ค่อยหมานปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นน้ำไหลค่อยตัวนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่หมานสักตัวนี้ ถืกอยู่กับบ่หลาย มาพี้น้องลิง โอ้ พี่น้อง อันนี้คือกุ้งที่ได้พี่น้องเอ้ย นี่สิให้พี่น้องได้เบิ่ง เฮายามแล้ว แล้วเฮาก็สิกลับพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ไปน้องลิง กลับเมือ สิเฮ็ดเมนูให้พี่น้องได้เบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย ว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง โอ้ ยามแล้วเฮาก็สิกลับเมือเลือก อุ้ย พี่น้องเอ้ย กะถืกหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ถืกเทิงหอยแล้วกะกุ้ง โอ้ พี่น้องเอ้ย ฮอดทางอันนี้ เฮือนเอื้อยอุ้ยเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย น้องลิง เป็นจั่งใดน้องลิง คืออยากเป็นเซเซ โอ้โห เซเซอีก เสือกสิหนักแฮงพี่น้อง อุ้ย ผู้พี่น้องเอ้ย เฮาก็มาใกล้สิฮอดเฮือนเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องลิงย่างก่อน พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวต่ายก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไป สบายดี
สบายดีป้าลุง